พี่ว่า มาชิต้ามาลูกมา พี่มาสวัสดีครับทำไมหล่อจังเลยอ่ะโอ้ยโดดสักคอกูเลยต้น เมื่อวานเราไม่ได้ลงคลิปเนาะ เมื่อวานพ่อกับแม่ยุ่งมากเลยไปส่ง น้องหมูอุดอุด มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชิต้ามาเร็วไปไปลูกไปเดินเดินเดินก่อนได้แท้ๆละมา เขกกะโหลกกับแล้วก็บอกอยากแต่ว่า ระวังเดินเดินล่ะเพื่อมันมีอัน แตนอีกล่ะ เรื่องที่ ต่อนะคะ ต่อยชิต้าไม่เป็นอะไรนะคะพอดีว่ามันไม่ใช่ต่อเสือหรือต่ออะไรมันเป็นต่อแบบตัวเล็กๆนะคะแล้วทีนี้มันก็เหมือน มันจะหากินแล้วจะกลับเข้าฝูงมันนี่แหละแต่ว่ามันก็อยู่ตรงพื้น เจ๊ชีก็เลย เหยียบปุ๊บ ห้องวสันอ้าวเตรียมตัวปะนี่ ชิต้า เอาเด้อปะนี่เอาเด้อเอ้ยเดี๋ยวแม่เลือนวะ เอาหนึ่ง สอง สามปึ้งปึ้งปึ้งไปหอยใส่ ว้าย บักฮาเมื่อดีอีกแล้ว โอ้วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ นี่แจ่มใสมากอุ้ยสีน้ำก็สวย อ่ะ เอามาแล้วลูกมา โอ้ผู้ใด ชิตาเอาขยะมาสะ เอาถุงพลาสติกเนี่ย อ่ะพี่ว่าพี่จี พี่ว่าพี่จีระวังระวังระวังบโดดนะ ระวังระวังระวังไป ไปไป <laughs> โอ้ยหัวสัก <laughs> โอ้ย หัวสักหลายจนชิตาได้ลูกบอลเลย โอ้ยเหมิดน้ำโอ้ยน้ำมันเป็นจะเหลนจ้ะนะ มันสีออกมรกตเนาะเบิ้งเพิ่นน่ะ อึบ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 โอ้ยนึกว่าขึ้นมาได้ <laughs> สะบัดตัวไหนคะโอ้ยคนสวยระวังล้มค่ะระวังล้ม ว้าวอ๋อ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 โอเค ได้แล้วได้แล้วแม่แบกรับน้ำหนักได้แล้ว เห็นไหมเห็นใครไหมเห็นพ่อไหม เห็นพ่อไหมเอ่ย มือถ่ายอยู่นะไปฮึบอ๋อ เอามาเล่นก้อนเนี่ยเฝ้าไปไหม โอ้บักกะลุนเอ้ย ท้องน้อยแม่อ๋อ มาเจชีมา อย่าอวดโดนหลาย เดี๋ยวมันคลั่ง เดี๋ยวเมื่อมันคลั่งแล้วลูกมา พี่ๆสังเกตกันไหมคะว่า ลูกบอลอะแม่เอาไว้ให้สองลูก ที่ในบ้านของเขา มันก็เลือกเล่นอยู่อันเดียวคือเก่า ผุนไปหาพ่อมันแน่ๆมันจะไปหาพ่อมัน <laughs> เออเอาพากันไปหาพ่อเอาดิ เอาเห็นบ่เห็นพ่อบ่ เล่นไปใส่พ่ออยู่พี่ <laughs> ขึ้นไม่ได้ดอกมอเตอร์ไซค์โตบักง่ายมานี่มาเนาะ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  <laughs> ช่วงนี้ซัมเมอร์โดนชีต้ากัดนะคะ เพราะว่าเจชีอ่ะเขาเป็นสัตว์ใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันเขาก็ลงแล้วแหละ เขาลงแล้วแหละ แต่ว่าชีต้าซัมเมอร์มันยังได้กลิ่นอยู่นะคะ พอได้กลิ่นมันก็เลยทำให้แบบเขายังแบบพยายามขึ้นชีต้าตลอด แล้วชีต้ามันไม่ยอมแล้ว มันก็กัด กัดซัมเมอร์ซัมเมอร์กัดตอบวุ่นวายมากเลยนะคะเมื่อคืน แล้วก็เมื่อวานแม่ก็ไม่ได้อัพคลิปลงด้วยวุ่นวาย พอดีแม่นะคะไป ส่งหมูกับพ่อๆที่ต่างอำเภอมานะคะ มีลูกค้า อยากได้ ลูกหมู ก็เลยไปส่งให้นะคะ นี่ เด็กๆขึ้นบ้านแล้ว พ่อพาขึ้นบ้านแล้ว เอาฮอทดอกให้กิน พอดีวันนี้พ่อกับแม่มาด้วยกันนะคะ พ่อ น่าจะทำไม่เสร็จง่าย พอดี มีธุระต่อก็เลยพากัน มาช่วยกันนะคะ
มากินก่อน มากินก่อน
เอกขึ้นบ้านแล้ว พักผ่อนเลย ยามเช้าพักผ่อน ในบ้านชีต้าซัมเมอร์นะคะ คนเยอะมาก แบบนี้ นี่ก็จะมีกล้องมีพัดลมมีไฟ ไฟก็เป็นแบบระบบโซลาร์เซลล์นะคะ เด็กๆกิน แซ่บหลาย เรื่องกินอ่ะ ก็มียุงอยู่ตัวเนาะ เอาไปได้เอาซอฟฟิลมา เด็กๆบ๊ายบายครับบ๊ายบายลูก นอนเลยเด้อ นอนพักเลย เดี๋ยวตอนเย็นนะแม่มาเปิดบ้านให้ แล้วเขาไปเล่นต่อนะพี่เมื่อนะ พี่ชีนะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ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 